สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกราฟ Pie 3D ด้วย Crystal Business Intelligence นะคะ เราจะไปคลิกที่ Business Intelligence นะคะ แล้วเลือกที่ระบบขายค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่วิเคราะห์การขายนะคะ มาตรงตั้งแต่วันที่นะคะ ก็เป็น 01 01 2558 นะคะ ถึง 31 01 2558 นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ ระบบกำลังจะดึงข้อมูลให้นะคะ เราจะรอสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าต่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเมื่อเราบางอันที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เราจะคลิกซ้ายทิ้งไว้แล้วนำไปทิ้งข้างบนนะคะ เช่นสิ่งที่เราไม่เอานะคะ คือชื่อย่อสินค้าค่ะ เราจะคลิกเมาส์ คลิกซ้าย แล้วก็ค้างไว้นะคะ เราดึงไปทิ้งตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มีมูลค่าหลังหักส่วนลดนะคะ เราไม่ได้ใช้นะคะ คลิกลากไปทิ้งข้างบนค่ะ แล้วก็มีวันที่นะคะ คลิกลากไปทิ้งเลยค่ะ ก็จะเหลือ 2 รายการ 2 คอลัมน์นะคะ จากนั้นก็ไปที่เมนเมนูค่ะ แล้วก็ไปที่ชาร์ตนะคะ เราจะเลือกที่โชว์ชาร์ตนะคะ ไอ้ตรงระบุหัวข้อนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นกราฟยอดขายสินค้าปี 2558 นะคะ ส่วนชนิดกราฟนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น Pie 3D กราฟนะคะ จากนั้นตรง field หลักนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อสินค้านะคะ จากนั้นกดโอเคเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กราฟยอดขายสินค้า 2558 นะคะ แล้วเราจะมาตกแต่งให้มันแยกออกจากกันนะคะ เราจะมาที่คุณสมบัติกราฟค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือกที่ปรับแต่งค่านะคะ เราจะมาที่บรรทัดสุดท้ายนะคะ เราจะเลือกเป็น All นะคะ แล้วก็กด แล้วก็มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาเมาส์ไปแตะหรือว่ามันสามารถหมุนหรือว่าไปซ้ายไปขวาก็ได้นะคะ มันสามารถตกแต่งได้ขยับได้ค่ะ เพราะเป็น 3D นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ My Menu อีกรอบนะคะ เราก็จะเลือกที่ ชาร์ตนะคะ กดที่ชาร์ต แล้วก็กด Import นะคะ แล้วก็เป็น Image นะคะ เลือก Image แล้วก็เลือก JPG นะคะ JPG นะคะ กดเลยค่ะ ชื่อไฟล์นะคะ ก็จะเป็นไฟล์ name นะคะ ก็จะเป็น BIS O01 นะคะ กด Save เลยค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นมาว่าคุณต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน export หรือไม่ก็ yes เลยค่ะ นี่นะคะก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ กราฟ Pie 3D นะคะ แล้วก็กดออกนะคะ กากบาทออกนะคะ เป็น จากนั้นก็กด cancel นะคะ เราก็ทำกราฟ Pie 3D เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กด exit มาออกนะคะ